สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำน้ำพริกนรกปลาแห้ง สูตรนี้รสชาติเข้มข้นจัดจ้านมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
สำหรับเมนูน้ำพริกนรกปลาแห้งจะมีส่วนผสมเท่าที่เห็นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คือปลาแห้งนะคะ วันนี้แม่ซีใช้เป็นปลาช่อนทะเลแห้งแบบนี้ค่ะ ซื้อมานะคะก็นำมาทอดอบหรือย่างด้วยไฟอ่อนๆจนเหลืองกรอบค่ะสำหรับแม่ซีนะคะ ใช้วิธีการอบด้วยไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ตามมาด้วยพริกชี้ฟ้าแห้งนะคะ ตัดเป็นท่อนๆแล้วก็แกะเมล็ดออกค่ะ พริกขี้หนูแห้งหอมแดงซอย กระเทียมจีนซอย ส่วนเครื่องปรุงนะคะ จะมีแค่สองอย่างคือเกลือป่นแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ จะเห็นได้ว่าสูตรนี้แม่ซีไม่ได้ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ เพราะอยากทำรสชาติให้เหมือนกับน้ำพริกนรกยี่ห้อหนึ่งที่ขายในห้าง รสชาติเขาจะออกเค็มๆเผ็ดๆเท่านั้นค่ะ เวลานำไปคลุกข้าวสวยร้อนๆ เหยาะน้ำปลาลงไปเนี่ยอร่อยมากเลย แล้วน้ำพริกเขาจะแห้งๆร่วนๆทำให้เก็บได้นานนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะมาคั่วพริกกันก่อนนะคะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนค่ะ จากนั้นก็ใส่พริกทั้งสองชนิดลงไปเลย ทีนี้แม่ซีจะมีเคล็ดลับให้ค่ะ ในการคั่วพริกแต่ทำให้กลิ่นฉุนเนี่ยลดลงนะคะ ก็คือให้ใส่เกลือที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชเล็กน้อยก็พอค่ะ อ่ะ แค่นี้ก็พอนะคะ เท่านี้ละค่ะ เวลาเราคั่วพริกนะคะ กลิ่นฉุนก็จะน้อยลงมากนะคะ จากนั้นเราก็ทำการคั่วเลยค่ะ คั่วด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพริกเนี่ยสุกแล้วก็กรอบดีนะคะ หลังจากที่คั่วมาสักพักใหญ่นะคะ ตอนนี้พริกของเราก็ได้ที่แล้ว วิธีการสังเกตก็คือสีเนี่ยเขาจะคล้ำขึ้นจะสีเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็พริกเริ่มส่งกลิ่นหอม ไม่ใช่กลิ่นฉุนนะคะ เพราะการที่เราใส่เกลือแล้วก็น้ำมันพืชลงไปเนี่ยช่วยลดกลิ่นฉุนได้ดีมากเลยค่ะ ตลอดการคั่วนะคะ ไม่มีไอจามเลยค่ะ วิธีนี้ work ค่ะ ข้างบ้านไม่ด่าแน่นอนนะคะ พอได้แบบนี้ปิดแก๊สค่ะ แล้วก็ยกลงไปพักไว้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาเจียวกระเทียมแล้วก็หอมแดงเจียวทีละอย่างนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชพอสมควร ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ เดี๋ยวแม่ซีจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เจียวไปเรื่อยๆ คอยคนอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งกระเทียมเนี่ยมีสีเหลืองทองนะคะ อย่าให้สีเหลืองเข้มตั้งแต่อยู่ในกระทะค่ะ เพราะว่าเวลาเราตักขึ้นไปพักเนี่ยความร้อนยังคงมีอยู่ สีจะเข้มขึ้นอีกนะคะ ถ้าสีเข้มจนเกินไปนั่นหมายถึงไหม้แล้วก็จะเกิดรสขมไม่อร่อยทันทีเลยค่ะ นี่นะคะก็ได้ที่แล้วค่ะ ให้สีเหลืองทองประมาณนี้นะคะ ตักขึ้นไปพักให้สะเด็ดน้ำมันเลยค่ะ ต่อไปก็หอมแดงค่ะ เจียวเหมือนกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมส่วนผสมทุกอย่างครบแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวแม่ซีจะเอาทุกอย่างไปปั่นทีละตัวจนละเอียดนะคะ ใครไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถใช้ครกตำจนละเอียดได้ค่ะ มาเริ่มที่ปลาแห้งกันก่อนเลยนะคะ เราเอาไปอบจนเขากรอบทั้งตัวอยู่แล้วนะคะ ก้างก็กรอบฉะนั้นเราบีบใส่ทั้งตัวได้เลยค่ะ เทใส่กระทะที่เราจะใช้ผัดได้เลยนะคะ ต่อไปกระเทียมเจียวหอมแดงเจียวนะคะนำไปปั่นด้วยกันเลยค่ะ ต่อไปก็พริกขั่วนะคะ พอปั่นทุกอย่างครบนะคะ เราจะเริ่มผัดน้ำพริกกันแล้วค่ะ เครื่องปรุงที่เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลทรายนะคะ เพราะว่าเกลือป่นเนี่ยเราใส่ไปตอนคั่วพริกแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลย จากนั้นก็เปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วเราก็จะผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลทรายจะละลายดีนะคะ แม่ซีแนะนำค่ะ น้ำตาลทรายเนี่ยให้เลือกใช้ชนิดละเอียดนะคะ จะทำให้ละลายได้ง่ายขึ้นค่ะ ผัดด้วยไฟอ่อนมาสักพักใหญ่แล้วนะคะ สีน้ำพริกเห็นไหมคะ สีแดงสวยขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายเนี่ยก็เริ่มจะละลายดีแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถชิมรสได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเค็มน้อยไปก็เติมเกลือนะคะ อยากได้หวานเพิ่มก็เติมน้ำตาลทรายค่ะ หรือไม่ใครจะใส่ผงชูรสก็ไม่ว่ากันนะคะ เดี๋ยวแม่ซีผัดอีกนิดหน่อยก็ได้แล้วค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ แม่ซีชิมรสแล้วนะคะ เมื่อกี้ใส่ผงชูรสเพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะคะ สำหรับอัตราส่วนแม่ซีใส่ไว้ให้ใต้คลิปสามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ แล้วก็ได้เวลาชิมแล้วค่ะ จะชิมให้ดูนะคะ จะบรรยายว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะ หืม จัดจ้านมาก รสชาติแรกที่เจอนะคะ แน่นอนค่ะ เผ็ด เพราะว่าเขาชื่อน้ำพริกนรกอยู่แล้วนะคะ ตามมาด้วยความเค็ม หวานปลายลิ้นค่ะ รสชาติค่อนข้างจะกลมกล่อมนะคะ คลุกกับข้าวสวยร้อนๆ เหยาะน้ำปลาลงไป อร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ